นี่
อะไรของมึง
ไงรถเรา
อะไรของมึงเนี่ยสั่งสีส้ม
อ้าว
งามไส้ ก็พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อ้าว
นี่แม่งตลอดเลยตลอดเลย
ก็
ไปไหนอะพี่ เอาอีกแล้วหนีงานอีกแล้ว
ไหวแล้วนี่เห็นไหมในอู่เนี่ยสภาพวันจันทร์เนี่ย สภาพวันจันทร์นี่แบบ อยู่เฉยไม่ได้แล้วก็เลย ออกมา รับลมหน่อย
อ๋อ
มีคนวอน
อันนี้
อยากทำสีติดต่อไว้ นัดไว้2 อาทิตย์แล้ว
อืม
ก็เลยวันนี้ก็เลย จัดตามคำขอเขาหน่อย
อ๋อนี่ไปรับรถเหรอพี่
ไปรับรถเป็นรถของนี่เลยของพี่โน้ตร้าน JS RACING WHEEL นะครับร้านล้อร้านยาง คันนี้น่าจะเป็น City Hatchback City Hatchback สีขาว ให้ไปรับรถแล้วก็มาเปลี่ยนสี คือ จุดประสงค์หลักๆเลยเนี่ยเดี๋ยวจะอธิบายก่อนว่า ปัญหาเนี่ย ใช้คำว่าปัญหาดีกว่า คือทักมาพร้อมกันทั้งสองคนเลยเนี่ยทั้งเจเบลเนี่ย เจเบลก็ทักมาว่ามารับรถยัง
อืม อ่าฮะ
พี่โน้ตก็ทักมาว่ามารับรถยังแต่คราวนี้
อืม
แต่ละคน สิ่งที่เขาต้องการน่ะ คือ พี่โน้ตอยากได้สีน้ำเงิน
อืม
พี่โน้ตอยากได้สีน้ำเงิน
อ๋อ
เบลอยากได้พี่เบลอยากได้สีส้ม
เอาละ
เป็นไงล่ะ เฮ้ยเราก็ไม่ขัดใจ
อ๋อ
เราขัดใจที่ไหนอะเดี๋ยวเราก็จะแอบเดินไป
อืม
หยิบแผ่นน้ำเงินให้คนนึงหยิบแผ่นส้มให้คนนึง
อันนี้พี่เอาเพจสีมาด้วยใช่ไหม
เอามาให้ด้วยดิโถ
โอ้ โห
เนี่ย
บริการถึงใจ
คือบอกเลยคือแบบ จะได้หายวอนไง
<laughs>
เอาให้ดูเลยแล้วก็ตัดสินใจเลยไม่รู้อ่ะสองคนเนี้ยใคร
อืม
confirm ก่อนวันพ่นได้อ่ะก็จะได้เลือกเป็นสีนั้น
อ่าฮะ อ๋อ confirm กันใครเข้าห้องพ่นปุ๊บใคร
เออ
confirm คนนั้นได้ไป
ใช่ใคร confirm เราได้ไปเลย
อืม
แล้วก็ จะมาตีกันวันรับรถนั่นแหละ เราจะบอกเลยว่า
เราไม่เกี่ยวนะฮะ
เราไม่เกี่ยวครับเพราะว่าเขาไม่รู้อ่ะใคร confirm มาผมเอารับรถกลับมาปุ๊บใคร confirm งั้นพี่เอาสีนี้นะพี่เอาสีนี้นะผมจัดให้ก่อนเลย
อืม
จริงๆถ้าแบ่งครึ่งได้ผมจะแบ่งครึ่งให้แต่มันทำไม่ได้
แบบนั้นจะไม่ดีนะ
ใช่
โอเค
เดี๋ยวไปรอดูครับว่า เขาจะตกลงกันแบบไหน และเขาจะจบกันแบบไหน เดี๋ยวเราไปหาพี่โน้ตนะครับเพราะว่าเราเอาสีน้ำเงินมาให้ ไป พี่
ครับผม
สีนี้มาให้นะ
ได้
อันนี้แหละที่ถูกใจเลย
อ่า
ถ้ายังไงรีบ confirm นะ
ได้
รีบ confirm น้องหน่อยเดี๋ยวน้องจัดการให้
ได้ ได้ยังไงฝากหน่อยแต่ว่าพี่ชอบนะสีเนี้ยเดี๋ยวแม่งมาไว้ให้อ่า
ได้อยู่นะ
ได้เลยได้เลยว่าสีน้ำเงินโอ้แอดสวยอยู่แล้ว อันนี้เขาเรียกว่าสีน้ำเงินอะไรแอด
มันจะไม่มีมุกม่วงเลย
ไม่มีม่วงๆแล้วก็คือเป็น
ตัวนี้จะใสๆแล้วจะเป็นน้ำเงินพื้นน้ำเงินล้วนๆเลย
อ่าฮะ
ใช่จะไม่มีมุกม่วงมันก็คือจะแค่เจอแสงมากจะเป็นฟ้า
อือหือ
ประมาณนั้นใช่
อืม
เอาไว้ตัดสินใจก่อน
ได้
ถ้าไงรีบ confirm นะ
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไปงั้นผมกลับก่อน
ได้ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวว่ากันสวัสดีครับพี่ พี่เบลครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาสีส้มมาให้ดู
ทำไมเอ่ย จริงเหรอ
ชอบไหม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
คืออันนี้เลยที่บอกว่าอยากได้แบบตัวนอกอ่ะ
ใช่
จัดไป
ได้
ถ้ายังไงรีบ confirm นะพี่
ได้ครับ
อย่าช้านะ
ได้เดี๋ยวขอคิดคืนนึง
อ่ะพรุ่งนี้รีบบอกนะ
ได้
<laughs> ไปงั้นขอตัวก่อนพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ไป กลับบ้านได้
Check the mic and make sure it sound right, boy.
ครับหลังจากไปรับรถกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ จากร้าน JS Racing Wheel นะครับมาถึง JF นะครับ นี่ สอนลุงเจริญบอดี้ช็อป ครับเดี๋ยวเราจะทำการ ต้องบอกว่า ทำการรื้อทำสีนะครับ ครับหลังจากที่ เราได้ รื้อนะครับรื้อรถ City นะครับ City ต้องบอกว่าเป็นฮาร์ดแบ็กนะครับ ฮาร์ดแบ็ก อันนี้รถสีขาวนะครับจากร้าน JS นะครับ ไปดูด้านในนะครับว่าเวลาเรารื้อออกมาแล้วเนี่ย เราจะพบกับอะไรบ้าง พวกกาวนะครับพวกกาวพวกนี้เราจะทำความสะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาดให้ใหม่นะครับแล้วเราก็จะขัดหน้าสีหน้าลักเกอร์นี่ออกนะครับ นะครับรายละเอียดพวกนี้เราจะรื้อหมดเลย ครับอันนี้เป็นบานตัวอย่างนะครับ ครับรถรุ่นนี้ค่อนข้างจะมี เหมือนกลัวเรื่องสนิมนะครับกลัวเรื่องสนิมก็เลยมีการพ่น ไอ้นี่มาให้ครับมีการพ่นไอ้ เขาเรียกว่าเหมือนอารมณ์เหมือนจระบีเหลวอะครับ พ่นมาให้หมดเลย ครับ ถอดหมด ครับไปดูชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเลยก่อน ครับอย่างเช่นอันนี้จะเป็นบังโคลนนะครับ เราก็จะแยกชิ้นนะฮะแยกชิ้นออกมาเป็นชิ้นๆนะครับเพื่อทำงานง่ายแล้วก็ลูบน้ำ นะครับน็อต พวกนี้ก็จะเป็นน็อตที่ยึดกับ บังโคลนหน้านะครับเราก็จะถอดน็อตพ่นให้ด้วย ครับ น็อตพ่นให้ นะครับแล้วก็รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเราจะเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อยแล้วก็ห่อไฟให้เรียบร้อยนะฮะ จะ ลดปัญหาเรื่องการเป็นรอยนะครับ ค่อนข้างจะไม่เป็นรอยแน่นอนนี่ มาชมกันเต็มลำ นะครับ โอเคเดี๋ยวไปรอทำสีต่อเลย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.
ทำอะไรเขาไว้เนี่ย
ฮะ
เราไปทำอะไรเขาไว้เนี่ยมาแล้ว
วางยาไว้แล้วครับ ไม่รู้ว่า จะ happy หรือจะงอน ไม่รู้อ่ะเขาสั่งให้ผมทำอ่ะ เขาสั่งผมสีนี้อ่ะก็ต้องออกมาสีนี้
แล้วถ้าเขาบอกให้ทำอีกรอบทำไงอ่ะ
เอาก็ happy เลยครับ ทำอีกรอบก็ได้ดิ ไม่มีปัญหา
ไหน
นี่
อะไรของมึง
นี่ไงรถเรา
อะไรของมึงเนี่ยสั่งสีส้ม
อ่ะ
งามไส้
ก็
พี่เดี๋ยวผมไปก่อนนะผมไปก่อนนะ
แม่งตลอดเลยตลอดเลย
คือมันเป็นสีเขาเรียกว่า สีส้ม
มุกน้ำเงิน
มุกน้ำเงินแต่ว่า
ไม่มุกอะไม่ตลกด้วย
ชิบหายอะไรอย่างเงี้ยนะก็มันสวยอะเราชอบอะเราชอบ
รถกูไงรถกู
ก็ใช่ไงรถเจ๊ไงรถเจ๊ไง
นี่แม่
ปล่อยเขาครับ
ไม่เคยจัดเลยขัด
เรียบร้อยครับ ปล่อยให้เขาเคลียร์กันเองแป๊บเดียว เดี๋ยวจัดการให้
มึงก็จ่ายไง
ไม่เป็นไรไอ้แอนเขาให้พี่จ่ายวะไม่ได้เตรียมตังค์มาด้วยเหรอพี่
ได้
เดี๋ยวจ่ายวันหลังได้เหรอวะ
ได้ไม่มีปัญหาพี่
มันแต่มันทำให้หวนถึงอดีตนะรถอ่ะ
นี่เลยอดีตเยอะอดีต
ไม่ใช่อดีตเรื่อง
เรียบร้อยอดีตพี่เดี๋ยวก่อนอดีตตั้งแต่แจ๊สหรือว่าไง ไม่ใช่
เป็นอะไรกับสีน้ำเงินมากวะ
เราชอบรถสีน้ำเงินไง ก็เลย ขอขัดใจเมียนิดนึงน่ะขอขัดใจนิดนึงนะขอนิดนึงแต่ว่าสวยนะแต่มันสวยนะลองดูก่อน
ปวดกบาลเลย
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยว
ดูก่อนครับดูด้านในก่อนดูด้านในก่อนอ๋อ
ดู ดูได้ก่อน
ดูด้านในก่อน
พี่บอกแล้วพี่เคลียร์ได้
เนี่ย
ของงี้พี่เคลียร์ได้
แล้วเดี๋ยวขึ้นรถอ่ะพี่
ฮะ
ขึ้นรถอ่ะ
กูตัวใครตัวมันเนี่ยไม่มีแอดอยู่ด้วย
โอเคนะพี่
โอเค
ฝากเคลียร์ให้ด้วยนะ
ถูกใจ สบายมากไอ้เรื่องเคลียร์เมียเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยสบายสบาย
เพราะว่ามันอยู่ใน control เรา
ทุกอย่างต้องอยู่ใต้
นี่
control เราอยู่แล้วเราชี้ขวาแม่งไปซ้ายเลย
<laughs> เหมือนกันเลยทั้งผัวทั้งเมียเลยใช่เขาเอาสีส้มวันนี้เอาสีน้ำเงินอ๋อ
ใช่ครับเราต้องขัดใจแต่ว่ามันก็อยู่ในที่เขาชอบอยู่แล้วด้วยแหละ
ใช่ อ๋อ
เพราะว่ามันไม่ใช่แบบว่าเราไปขัดใจเขาไม่ชอบสีสีนี้เราไปเอาสีนั้นเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่แต่นี่เขาก็แบบก็เป็นสีใน
ใช่ อืม
choice
อ๋อ
เป็นสีใน choice อยู่แล้วแล้วเขามาเห็นรถจริงๆเขาถูกใจเขาถูกใจแหละชอบถูกใจ
อืม ไป
แค่มันขัดใจนิดหน่อยแต่ว่าพอดูลึกๆจริงผลงานที่แอดทำออกมามันสวยอยู่แล้ว
อ่าใช่
นะครับระวังใจนะฮะ
ก็ฝากด้วยพี่
ได้ครับ
นะครับขอบคุณมากเลยนะพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับนี่เป็นลูกค้าเก่าครับไม่ต้องห่วง
สบายสบาย
<laughs>
Damn. Yeah. Yeah. Yeah.